มันมีดีอะไรไม่รู้มันมีดีอะไรเธอจึงคอยเอาใจไม่รู้มันมีอะไรดี เห็นเธอแทบทุกวันเห็นเธอกลับมา
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV รายการแห่งความเกรียนนะครับเอาแหละวันนี้เราไม่ได้มาเกรียนคนแต่อย่างใดนะครับวันนี้เราจะมาสอนฟาร์มเงินแบบ easy easy แล้วก็แบบว่าหาดาบ Yoru V3 ด้วยนะฮะนะครับก็บอกเลยนะครับนะว่ารีบทำก่อนนะครับที่มันจะเก้นะครับบอกเลยว่าวิธีทำนี่ easy มากคุณผู้ชมต้องเตรียมผลแสงมานะครับผลแสงคิซารุนะฮะแค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถทำ bug ได้แล้วนะฮะทำ bug ฟาร์มเงินได้แล้วนะฮะเอาแหละเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยดีกว่านะก็ใครที่สนใจแล้วรับฟาร์มนะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits บุกุโด Roblox โลกูไอกูเด็กแล้วก็วนพีริเจดารี่แล้วก็ชีโดบีไลท์นะครับนะแล้วก็ขาย game pass เกมต่างๆด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะคุณผู้ชมทุกท่าน โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาบอกเกาะที่ไปก่อนนะครับนะเกาะที่แบบว่าเอาไว้ฟาร์มตังนะครับนะก็สมมุตินะฮะคุณผู้ชมเกิดมาที่เกาะแรกใช่ไหม ขยายมาหน่อยนะครับให้คุณผู้ชมหาที่กังหันลมครับนะกังหันลมมันจะอยู่ฝั่งนี้ นะฮะแล้วก็มองไปแล้วก็ตรงไปครับตรงไปครับ จากนั้นนะครับมันจะมีเกาะอยู่2เกาะนะฮะให้คุณผู้ชมเลือกไปที่เกาะที่2นะ เกาะขวามือนะครับให้ตรงไปเลยนะครับใช้ผลแสงตรงไปเลยนะครับ บินไปนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้ตะเลิดไปหน่อยนะครับไม่ใช่เกาะนี้นะให้แบบว่าเลยไปหน่อยนะครับ มันจะมีเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับ เห็นเกาะแล้วเห็นเกาะแล้ว มันจะเป็นเกาะนี้เลยนะครับคุณผู้ชม จากนั้นนะคุณผู้ชมก็ แป๊บแป๊บแป๊บ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะฮะให้คุณผู้ชมฮะใช้ท่าบินผลแสงตัว F เนี่ยท่าเนี้ยนะฮะ ท่าเนี้ยบินเข้าทะลุเข้าไปครับนะที่จริงถ้าเกิดไม่มีใครมีผลแสงก็สามารถใช้กุญแจได้นะเพียงแค่คุณไปตบบอสที่มันแบบ มันเป็นบอสแบบทหารเรือแต่ว่ามัน drop กุญแจยากแนะนำให้ใช้ผลแสงไปเลยนะ bug เข้าไปเลยง่ายๆดีนะฮะผลแสงมันไวมันสามารถ bug ทะลุได้นะครับเอาแหละก็ทำแบบนี้นะฮะ ทะลุเข้าไปทะลุเข้าไปเรื่อยๆครับมันอาจจะทะลุยากหน่อยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ได้ครับ ปึ๊บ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 เอาเฮ้ยทำไมทะลุยากจังวะ มันยากจังล่ะ ได้แล้วนะโอ้โหได้แล้ว โอเค สมมติคุณผู้ชมเข้ามาได้แล้วใช่ไหมมันจะมีบันไดขึ้นมานะครับ มันจะมีอยู่2ประตูเว้ยนะครับมันเป็นประตูทองนะครับแล้วก็คุณผู้ชมก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมครับเข้าไปให้ได้ฮะ แต่มันอาจจะยากหน่อยนะฮะนะโอเค ทะลุเข้าไปเลยปื๊บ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 คือเข้ายากจังวะ พอเข้าได้แล้วก็กด F หยุดฮะ จากนั้นเราก็จะเข้ามาได้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับมันก็จะมีกล่องแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไอ้ตรงนั้นไหมคุณผู้ชมอย่าเข้าไปใกล้มันนะมันตีเราตายนะโอเคก็ให้คุณผู้ชมมาที่กล่องนี้ฮะแล้วก็กดคลิกไปที่กล่องครับ สังเกตดูเลยว่าเงินจะขึ้นนะครับนะถ้าเกิดว่าใครเปิด auto click เนี่ยก็เปิดได้เลยนะครับเปิดเป็นตั้งเป็นศูนย์เลยโหมดศูนย์ให้แบบว่ากดแบบเร็วๆเลยนะครับนะแล้วคุณผู้ชมก็ AFK ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีหาโยรุ V3 นะครับก็นี่ครับหาจากกล่องนี้ครับโอกาส drop 1% นะครับนะถ้าเกิดว่าเรากดฟาร์มตังอย่างเงี้ยกดไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้โยรุด้วยนะครับเมื่อวานนี้ผมได้ไป10กล่องอ่ะ <laughs> นะฮะ ดีครับมันจะ drop กล่องสีส้มนะครับเดี๋ยวเราจะ AFK จนได้กล่องสีส้มเลยแล้วกันนะครับ เอาละฮะก็หลังจากที่ผมเข้าห้องน้ำไปนะครับใช้เวลาประมาณ20นาทีกว่าๆนะ กูยังไม่ได้สักกล่องเลยอ่ะโอ้โหอย่างเกลือนี่นะก็วันนี้นะครับก็หากล่องมาให้ดูไม่ได้นะแต่ว่าใครที่ได้กล่องนะครับก็สามารถกดคลิกได้เลยนะครับแล้วก็ฆ่าตัวตายมันก็จะได้ดาบนี้นะฮะ วันนี้เนี่ยก็คงหาให้มาดูไม่ได้นะก็เพราะว่าวันนี้ผมมีคลิปต่อนะยืม ID น้องๆมาอัดคลิปต่อนะก็เลยต้องรีบนะครับเอาละก็วิธีฟาร์มตังแล้วก็หาโยรุนะครับแค่กดกล่องนี้นะฮะตั้ง auto click เป็นศูนย์เลยนะให้มันกดไวๆเลยนะครับนะก็แค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถฟาร์มแล้วก็หาดาบได้แบบ easy easy เลยนะครับนะฟาร์ม1ชั่วโมงเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะแบบ เป็นพันล้านแล้วมั้งเนี่ยนะครับนะเอาละวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับใครที่กดไลค์คลิปนี้ขอให้ได้แลภายใน5วันนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า